การที่อยู่กันมา8 9 ปี10 ปี20 ปีไม่ได้เป็นเครื่องหมายการันตีว่าคุณเป็นคู่กันดังนั้นไม่ว่าจะเป็นคนดีหรือคนแซ่บคนที่ถูกใจสำคัญที่สุด
เป็นอีกหนึ่งข่าวที่คนทั้งประเทศอินหนักมากกับดราม่าของลำไยไหทองคำไม่เว้นแม้กระทั่งคนดังอย่างเจ๊กันดอนเมืองก็อินหนักมากออกมาพูดในเรื่องนี้ประมาณว่าในฐานะลูกผู้หญิงคนหนึ่งขอเลือกความสุขคนดีไม่ได้หมายความว่าเป็นคนแซ่บคนที่ถูกใจสำคัญที่สุดอยู่กันมานานไม่ได้การันตีว่าเป็นคู่กันขนาดตัวเองอยู่กัน10 กว่าปียังเลิกกันได้เลยเพราะไม่เคยได้ความใส่ใจตอนนี้ทำมาหากินเงินคือสิ่งที่เนรมิตความสุขให้ได้
เอางี้นะในฐานะลูกผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งถึงแม้กูจะไม่ได้ชื่อลำไย แต่กูเป็นคนค่ะมีหัวจิตหัวใจ กูขอเลือกความสุข ฟังนะคนดีไม่ได้หมายความว่าเป็นคนแซบ และคนแซบก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นคนดีเสมอไปดังนั้นไม่ว่าจะเป็นคนดีหรือคนแซบคนที่ถูกใจสำคัญที่สุด การที่อยู่กันมา8 9 ปี10 ปี20 ปีไม่ได้เป็นเครื่องหมายการันตีว่าคุณเป็นคู่กันค่ะเพราะเรื่องละเล็กละน้อยสิ่งเล็กสิ่งละน้อยใดๆก็แต่สำหรับผู้หญิงที่ทำงานแบบเราอ่ะมันคือความใส่ใจเราจะอยากอยู่คนที่ใส่ใจเราเท่านั้นแต่ถ้าเกิดใส่ใจเราไม่มากพอเราก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกความสุขให้กับตัวเองใดๆก็แล้วแต่ กูผู้เลิกผัวมาแล้วเหมือนกันคนอื่นมองว่ามันดีหมดดีทุกสิ่งดีทุกอย่างแต่อยู่กันมา13 ปีกูไม่เคยได้กุหลาบวันวาเลนไทน์เลย อยู่กันมา13 ปีปีใหม่ไม่ได้มานอนกอดกีแล้วบอกเอ้ยกอดกูสิเนาะขอโทษค่ะไม่ได้มานอนกอดกูแล้วบอกว่ารักกู Happy Birthday Happy New Year กับกูแต่มึงไปเฮ้ยเออเฮ้ยเออ พักค่ะ13 ปีกูยังเลิกมาแล้วเลยนับภาษาอะไรกับแค่8-9 ปีความสุขของกูคือการทำมาหากินและการทำมาหากินย่อมมาซึ่งเงินทองทรัพย์สินและชื่อเสียงแต่ใดๆถ้าเงินทองทรัพย์สินชื่อเสียงเหล่านั้นไม่สามารถเนรมิตความสุขให้กูแล้วกูจะทำงานทำไมคะ นี่พูดเรื่องใครอะ พูดเรื่องเขาให้เรื่องกู งงไปหมดอินนะคุณแม่ ขอโทษนะคะไว้มาใหม่ ขอบคุณค่ะ
หลังจากที่โพสต์คลิปไปก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ทั้งเห็นด้วยและเข้ามาด่าว่าสนับสนุนมือที่3หรือเปล่าทำให้เจ๊กันดอนเมืองออกมาเคลียร์อีกรอบว่าพูดถึงเรื่องผัวเมียไม่ได้เจาะจงใครเป็นพิเศษแค่ยกตัวอย่างเท่านั้น
กูชอบเมนีตรงไหนรู้ป่ะชอบเมนีตรงที่ว่าหนึ่งเลย เขาเข้าใจคลิปที่กูสื่อกูไม่ได้พูดถึงอีโหม เข้าใจปะ กูไม่ได้พูดถึงอีโหม หรืออีบอสอะไรทั้งสิ้นกูไม่ได้พูดถึงประเด็นสองคนนั้นกูพูดถึงประเด็นของน้องรอยอ กูพูดถึงประเด็นของน้องรอยอในความรู้สึกของกูในตัวกูกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับกูพูดง่ายๆกูเลือกพูดเรื่องของประเด็นผัวกับเมียกูยังไม่ได้พูดถึงเรื่องใครผิดใครถูกกูเข้าข้างใครกูไม่เข้าข้างใครกูพูดถึงแค่ว่าการที่แบบเขาห่างกันหรืออะไรกันล่ะคืออย่าบังคับว่าโอ๊ยต้องดีกันหรือต้องอะไรกันเพราะท้ายที่สุดแล้วว่าเขาอยู่กันสองคนเขาจะเลิกหรือเขาจะอยู่กันเขาจะรักกันมันเป็นเรื่องของคนสองคนความไม่ใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆของผู้หญิงอะมันสำคัญมากพอผู้หญิงเราทำงานเหนื่อยๆมาอยากได้คนใส่ใจอยากได้คนดูแลผัวทำงานเหนื่อยๆมาก็อยากได้คนใส่ใจดูแลถ้าเราใส่ใจมันแล้วมันไม่ใส่ใจเราเราก็เลิกค่ะเพราะเราก็หางานหาเงินได้เองเหมือนกันนี่คือความหมายของกูแต่บางคนน่ะคอมเมนต์คือเหมือนงงอะคอมเมนต์เหมือนงงแล้วก็พูดเหมือนแบบว่าผู้หญิงผิดอะไร อีโมมันผิดอะไรทำไมอีโมต้องโดนด่ากูขอเข้าข้างอีโมทำไมคนนอกใจไม่โดนด่าทำไมคนนอกใจลอยตัวทำไมอีโมถึงโดน มึงฟังกู กูพูดกรณีผัวกับเมียผัวกับเมียที่แปลว่า ใครก็ได้ที่เป็นผัวกับเมียแล้วกูก็ยกตัวอย่างตัวกูขึ้นมา กูไม่ได้เข้าข้างใครกูพูดกรณีตัวอย่างของกูขึ้นมากูไม่งอค่ะกูไม่แคร์แล้วกูไม่สนสังคมด้วย อันนั้นคือตัวกูส่วนอีคนที่บอกว่ากูสารแนทุกเรื่องมึงไม่ได้กดติดตามกูแต่มึงเข้ามาดูแล้วมาคอมเมนต์มึงก็สารแนค่ะ กูเสือกทุกเรื่องขอที่มีแสงที่มีกระแสมึงก็เสือกทุกเรื่องที่มีแสงมีกระแสเพราะว่าเรื่องที่มีแสงกับมีกระแสมันเป็นเรื่องดังเราก็เลยรู้อันนี้เป็นเรื่องเบื้องต้นที่มึงต้องทราบนะคะว่าเรื่องที่มีแสงมีกระแส มึงรู้แล้วมึงก็ตามคอมเมนต์ทุกคลิป เพราะว่าอะไรเพราะเรื่องมันดัง มึงต้องยอมรับด้วยอีสัตว์ว่ามึงก็สื่อและสารแหน่อีส้นตีนจริงๆอันนี้เรื่องจริงค่ะทุกคนค่ะ <laughs> ไปก่อนนะ ไม่น่ารักเลยอ่ะ
ท่ามกลางคอมเมนต์ก็ดุเดือดมองได้หลายประเด็น เรื่องนี้คนทั้งประเทศตามเผือกกันมาหลายวันแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยทีเดียว